และตอนนี้หนิงจะมารีวิวการใช้นวัตกรรมในการล้างหน้าใหม่ด้วย Philips VisaPure นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะมีวิธีการใช้ยังไง ตอนนี้เนี่ยหนิงแต่งหน้าจากการไปทำงานมาก็คือลงรองพื้นค่อนข้างหนา เพราะว่าแต่งโดยช่างแต่งหน้าค่ะ ในคู่มือเนี่ยเขาบอกเลยว่าก่อนที่จะลงมือใช้นะคะ ให้เราล้างหน้าหมาดๆสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ล้างตัวแปรงด้วยให้สัมผัสน้ำหน่อย หลังจากนั้นค่ะก็ให้บีบโฟมล้างหน้าของที่ใช้อยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ลงไปเขาบอกไม่ต้องเยอะมากค่ะ เพราะว่าด้วยระบบการทำงานมันจะกระจายไปตามขนของแปรง แล้วก็นี่คือปุ่มกด กดก็คือเราเลือกสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบที่1หรือแบบที่2แบบที่1ก็จะเบาหน่อย แบบที่2ก็จะค่อนข้างดีฟหน่อย คือ ค่อนข้างจะแบบเหมาะสำหรับคนที่ต้องการชำระล้างสิ่งสกปรกที่ค่อนข้างหนานะคะ นี่หนิงจะกด2ครั้งนะคะ เอาละค่ะ เริ่มจาก T-zone ก่อนค่ะ มันจะ 20 วินะคะต่อ1โซน หยุดก็คือ ให้ไปโซนถัดไปค่ะ ก็คือแก้ม ไปอีกข้างนะคะ โซนที่3แล้ว แล้วมันก็จะปิดอัตโนมัติ ตอนนี้ไม่กล้าเปิดตานะคะ เพราะว่ากลัว โฟมล้างหน้าเข้าตา เดี๋ยวหนิงจะล้างให้ดูเลยนะคะ โอ้โห สะอาดหมดจดค่ะ ดูสิคะ สะอาดขนาดไหนก็เห็นจุดด่างดำหนิงเลยอะรองพื้นหมดเกลี้ยงนะคะ เห็นไหมสะดวกสบายภายใน 1 นาทีหรือว่า 60 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้หน้าที่สะอาดล้ำลึกใสปิ้งแบบนี้แหละ